ห้อยไผ่นั่นลงไป
ก็เข็งตัวอย่าง โอ้ยคนมาหากินมาหาอยู่เลยเด้อ
โอ้ย โอ้ย
เบิ่ง
แจ็คพอต
ห้อยเจ้าอยู่บ่
เฮ้ย
เก็บผักหนามบ่หนอ
แจ็คพอตมาให้หนังเก็บเลยจะได้กระเด็นปนแน่นอนเลี้ยวเบิ่งป่าเหรอ
เดี๋ยว มึง
มียางหอผักหนามอยู่บ่วะ ไปก่อนเด้อ
โอ้โห
ไหนยัง
ปูปลาเตี้ย
โอ้ยสุดสวยจังเลยสีสดใสมากเลย
ปูปลาเตี้ยตายเออนี่
อันนั้นนี่เคยล่องน้ำเนาะ ใหญ่เอะเพิ่นลงมือนั่น ไปสูบน่ะ
คันคันคันหันซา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 
อันแม่ลงไปอันมันเลยหัวเข่าบัดนี้มันติ่งบ่ได้
ซาเพื่อมันก็เก่งลงซาซาซาเอาไป
ก็เอิ้นพวกทหารผ่านนี่นะมาเอาแม่นี่วะแม่นี่
ก็อยู่ในผมผมเป็นผัวเป็นผัวอยู่นี่เอา
กระดึงกันบ่ขึ้นก็เป็นมันขับ บัดนี้อีเอะมันก็ลอยเอาเลยลอยในขี้ตมมันมันเพียงขึ้นเลยนะก็เอาแขนนะ
ถึงบ่นี่ มันเหลืองมันอยู่ในในคือเสียงหัวมันอยู่
มา
ทุกแถวมันทำ
มันมาหา
เสียงเสียงปลากระโดดแล้ว
โอ้ยใส่ละแหสิมาตึกคือมันจังสีมันสิบ่คำก่อนบ่
นั่นนั่นอยู่หันมันมีตัวใหญ่นะ
งมเอา
ที่ตึกอีหยังล่ะ
สวิง
ตึกแค่ยังบ่เคยซับปลาขวัญหมดเลยนี่
เอาเพิ่นว่าบ่ตึกแหเพิ่นว่า
ใส่เหี้ยก็ยังบ่ได้เอามา
มาอ้วน
มีลายสเปล่า
โอ้ยให้อุ้มแน่ ให้อุ้มหน่อย
อืม ดึงแห้งๆคนนี่นี่คนนี่นี่